เต้ยมึงมันมาวะ โอ๊ยทำไมมันต้องมาดูวะมึงนิทากูอะไร กูไม่ได้นิทากูแค่ไม่อยากเจอหน้ามึงทำไมหน้ากูมันทำไมมีปัญหาหรอ หน้ากูออกจะหล่อเท่ไม่เหมือนมึงทั้งอ้วนทั้งขี้เรทั้งตี้อีก
โอ้โหเหมือนมึงหล่อตายแล้ว
ต่อยใช่กูหรอมะ บอกว่าเอาไอ้เฮียนี้มาต่อยเปล่ามานี่ เอาไอ้พวกนั้นนี่กันอีกแล้วกูควรเข้าไปห้ามหรืออะไรดีวะ พวกนั้นตีกันอีกแล้วเหรอใช่มึงไม่ไปห้ามเหรอห้ามก็ได้เพราะไอคิวมันเป็นเพื่อนกู ไอเหี้ยปากโตปาก อีไอเหี้ยกูอยากกลับบ้านรีบไปล้างเลยวะ มันมันอยู่เปล่า มีอะไรเปล่าคิว กูขอโทษที่ผลักไอกันจนไปโดนมึงไม่เป็นไรจริงๆมันก็เป็นความผิดกูเองแหละที่เดินเข้าไปหามึงตรงๆไม่ไม่มึงไม่ได้ผิดกูผิดเองโอเคเอิมโอเค
ใครโทรมาว่า
กว่าจะรับสายนะ
ขอโทษตื่นสายไปหน่อย
เอาเธอจะมาในโรงเรียน
ไปไปแต่วันนี้ขอสายหน่อย
นั่นก็เร็วๆแล้วกันไอเทีย
ห้ากูเปล่าเตีย เอ้าตัดสายจากกูอีกตอนนี้ก็เจ็ดนาฬิกาและรีบไปดีกว่า มาแล้ว
มาช้านะไอเตี้ย
ช้าแต่ก็ดีกว่าไม่มาปะ
เอาเธอไปเรียนได้แล้ว
กว่าจะมาเนอะเพื่อน
ก็ไม่เหมือนมึงที่แหกตาตื่นมาแต่เช้านะ
เออเออช่างมันเถอะคาบแรกเรียนอะไรวะ
วิทย์
กูตายแน่ๆถึงหน้าตากูจะไม่ตายง่ายๆแต่ในใจกูไปแล้วครับเพื่อน
คนอย่างมึงไม่ตายง่ายๆหรอก เฮ้อเบื่อว่าแต่ก็ช่างเถอะไปหาอะไรกินดีกว่านี้ก็ทิ้งแล้ว โอ้ยไอเหี้ยกูชนใครวะ โอชิบหายเจอคนที่อยากเจอ
มองแต่หน้ากูมีอะไรติดตัวหรือไง
ใครมองหน้ามึงกูจะมองหน้าทำไมสูงก็สูงไอเปรต
แม่ไม่ได้เจอกันนานมึงสิเดียอินป่ะ
ฝึกสูงตามธรรมชาติมึงสิสูงตามอะไร
คือกูว่ามึงผอมลงเมื่อก่อนมึงอ้วนตอนนี้นะผอมเป็นอะไรโอ้ผอมเป็นที่เกาหลี
แล้วมึงจะสึกอะไรกับเพื่อนกูล่ะว่างมากนะถึงได้มาสึกเรื่องชาวบ้านนะ
เพื่อนจ๋า
โอ้โหเสียงอะไรว่านั้น
เสียงของกูเอง
มึงพกอะไรมาบ้างวะช่างเถอะกูไม่ได้ถามมึง
ไอ้เหี้ยกูโดนมึง
วันนี้มึงกินไร
ไม่รู้สิยังไม่ได้คิดเลย
อันนี้ซื้อมาให้แล้ว
ออขอบคุณไปหาที่นั่งกันเถอะ
วงเล็บเปิดไอคิวนี้ก็แปลกแปลกวงเล็บเปิดไอมานมันยังคิดไปออกเลยว่าจะกินอะไรวงเล็บวงเล็บเปิดแปลกว่าบุคคลนี้
เยสไปกลับบ้านสักที
มึงมากับกูนี่มา
อาฮะเดี๋ยวกูไม่ไป เออไปก็ได้